เอาล่ะครับ ก็มาเข้าประสบการณ์เรื่องแรกเลย นั่นก็คือเรื่องเรามาลองเข้าเรื่องเกี่ยวกับวัยรุ่นไหมอ่าเรื่องความรักนะครับ <laughs> ซึ่งผมก็อยู่ในเวอยู่ในช่วงวัยรุ่นเหมือนกันตอนนี้ก็อาจจะไม่สามารถอธิบายอะไรได้มากมายขนาดนั้นแต่จะมาแชร์ประสบการณ์กันว่าความรักของผมที่เคยผ่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างแล้วว่าอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆฟังว่าสิ่งที่มันควรจะทำแล้วก็สิ่งที่มันไม่ควรทำในการมีคู่รักในช่วงเวลานี้หรือว่าในช่วงเวลาอื่นๆด้วยก็ลองมาฟังกันเลยโอเค อย่างแรกครับผม การมีความรักของผมเนี่ยผมเคยมีแฟนมา ถ้าเรียกว่าแฟนจริงๆก็คือคนเดียวจริงๆแล้วที่ผ่านมาคือหนึ่งเลขหนึ่งเลขเดียวเท่านั้น ก็ผมบอกเลยว่าเวลาผมรักใครเนี่ยในช่วงเวลานั้นน่ะ คือเป็นคนที่คลั่งรัก คลั่งรัก ที่ ผมต้องการจะสื่อคือเราทุ่มเทที่สุดอะ ทุ่มเทสัสๆคือถ้าไม่มีเขาเราแม่งก็คงแบบเศร้าเหมือนกันประมาณนี้คือเราทุ่มเทคือ คือถ้าผมมีแฟนคือไม่สามารถโฟกัสอะไรได้เลยนอกจากคนคนนั้นคือแฟนของผมจริงๆนี่คือเรื่องจริงผมไม่สามารถโฟกัสอะไรได้ที่มันแบบนานๆอะคือโฟกัสแล้วมันก็จะคิดถึงเขาอย่างเงี้ยเออมันก็จะมีความรู้สึกแบบนี้เหมือนกันนะ ก็ในช่วงที่มีแฟนตอนนั้นก็ค่อนข้างจะไม่ตั้งใจเรียนเลยนะบอกเลย <laughs> เวลาทำข้อสอบก็มั่วนะฮะเออเพราะว่าเราไม่ได้โฟกัสจากการเรียนเลยคือเราโฟกัสเวลามองนอกหน้าต่างเงี้ยแล้วก็โฟกัสนานๆแหละแล้วก็เห็นหน้าเขาอย่างเงี้ยจริง นี่คือความทรงจำเลยแต่ว่าโอเค ประมาณนี้ ว่าเวลาผมมีความรักผมก็ค่อนข้างรักเลยทีเดียวโอเค ประสบการณ์ครั้งแรกในการมีความรักเนี่ยซึ่งความรักของผมเนี่ยมันมาแบบงงๆเหมือนกันนะ ก็คือ ผมได้ไปเจอกับคนคนนี้ในช่วงเวลา ประถมผมสี่นี่แหละปสี่นี่แหละประมาณปสี่ตอนเรียนซัมเมอร์เนาะถ้าจำไม่ผิดนะไม่รู้จำไม่ได้เหมือนกัน เอ่อแล้วก็ได้มาคุยกันเนี่ยได้มาเริ่มคุยกัน จริงๆ ผมจำไม่ได้แล้วว่ะได้มาเริ่มคุยกันอ่ะผ่านทางแอป Garena นะเออผ่านแอป Garena ก็ได้ไป add กันแล้วก็คุยกันคุยผ่าน ส่วนมากจะเป็นแชทในช่วงนั้นจะไม่ได้คุยกันเท่าไหร่จะไม่ได้พูดคุยกันเลยใช้คำว่าเลยเลยตั้งแต่พูดคุยกันแรกๆเริ่มคุยกันแรกๆคือจะเป็นการแชทบ่อยอย่างเดียว แชทจริงๆแล้วก็ จะมาเริ่มคุยตอนที่ ใกล้ๆจะเป็นใกล้ๆจะตกลงในเรื่องการเป็นแฟนแล้วคือคุยนานมากนะคุยเป็นปีเลยอะ แต่ตอนนั้นเราก็มีใจให้เขานะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้บอกว่าเฮ้ยเป็นแฟนกันไหมแล้วก็เพิ่งมาบอกตอน ปอะไรวะ ปห้ากว่าๆเนี่ยแหละ เออ ปห้าจะเข้าปหก เอ้ยไม่ก็ปหกเนี่ยแหละ อืม ประมาณนี้แหละ ก็จากนั้นก็เป็นพอเป็นแฟนกันได้ใช่ไหม ก็เริ่มคุยกันแล้ว เริ่มคุยกันเรื่องอะไรพวกนี้ แต่ว่าสิ่งที่ตั้งแต่มาเป็นแฟนเนี่ย แล้วผมรู้สึกว่าแม่งโคตรแย่เลยอ่ะ คือผมเป็นคนที่ขี้แกล้งไง ตอนนั้นแกล้งเยอะมากๆ แล้วก็แกล้ง แกล้งโซนไง โซนไง ความโซนไง คือเราอยากรู้ว่า ถ้าสมมติเราแกล้งบอกเลิกเขาอะ จะเป็นยังไง อ่า อย่างเงี้ย ผมก็ลองไปแกล้งบอกเลิกเขา อ่า ครั้งแรกก็ขำๆไง เรื่องขำๆ ก็ขำๆปุ๊บใช่ไหม ก็บอกแล้ว เราเลิกกันเถอะ เขาก็รู้สึกว่า เฮ้ย มันเหมือนจะจริงหรือเปล่า แล้วพอผมก็เฉลยวันนั้นก็ไม่มีอะไร ก็ทำอย่างเงี้ย สักพักใหญ่ๆเลย จนถึงจุดหนึ่งที่มันพีคมากๆ จนผมเลิกทำอย่างนี้เลยอะ เลิกใช้คำว่าแกล้งบอกเลิกเลยอะ เออ ก็คือเป็นช่วงที่ผมทำแกล้งบอกเลิกเขา พิมพ์จริงๆ แกล้งบอกเลิกจริงๆ บอกว่าเราเลิกกันนะ แล้วว่าเราไม่โอเคอะ เออ เพราะนั้น แต่ว่ามันไม่ใช่ผมไม่ได้เฉลยไง มันข้ามวันข้ามคืนไปอีกวันนึง ตอนนั้นก็ไปโรงเรียน และก็ได้ไปเจอเขา แล้วเขาก็ถามว่า อ่า ที่ ที่ ที่ทำไปเมื่อวานอะ เรื่องจริงป่ะ เออ ผม ผม ด้วยความนี้จริงๆผมจะเฉลยแล้ว แต่แบบ ไอ้เหี้ยความซนของเด็กมึงเข้าใจป่ะ ความซนของเด็กอะ ก็ผมก็ตอบว่า เออ จริง ไอ้เหี้ย และมันเป็นช่วง และตั้งแต่นั้นอะ ผมก็ไม่ได้คิดอะไรไง จนมาถึงช่วงเย็น ไอ้เหี้ย จนมาถึงช่วงเย็น แล้วผมก็เดินไปที่หน้าโรงเรียนไง จะไปซื้อของ ถ้าจำไม่ผิดนะ แล้วก็เห็น เขาอยู่กับเพื่อนเขานั่นแหละ แล้วก็เขาก็มาถามอีกทีว่า สรุปเลิกกันจริงเหรอ ผมก็บอก อืม ก็ ก็ ก็จริงดิ อย่างเงี้ย แล้วจากนั้นผมก็เดินไปพอหลังไป ไอ้เหี้ย เขาอยู่กับเพื่อนเขากลุ่มเขาใช่ไหม ไอ้เหี้ยคือเขาร้องไห้อยู่อะ คิดออกไปคิดภาพออกไปคือเขากำลังร้องไห้อยู่ แล้วก็มีเพื่อนเขามุง แล้วผมก็เดินไปกับเพื่อนอีกคนนึงไง แล้วรู้สึกว่า เชี่ยกูทำอะไรผิดไปวะ แล้วผมก็ไปเดินไป ไม่ใช่ข้างๆเขานะ เดินไปอีกทีนึง ห่างประมาณสามเมตรกว่าๆ ก็อยู่ตรงนั้นอะ คือมันจะเป็นเหลี่ยมอะ ผมจะ เขา เขาอยู่เหลี่ยมหน้า ผมอยู่เหลี่ยมข้างๆอะ คือเหมือนมันอยู่ในซอก ซอกตึกอย่างเงี้ย เออ แล้วก็จากนั้นผมก็มีเพื่อนของคนเนี้ย แฟนของผมนะ มาคุยกันว่า เฮ้ย สรุปเอายังไง คือมึงทำเพื่อนกูร้องไห้เนี่ย เออ มึงจะทำยังไงเนี่ย แล้วจากนั้นผมก็ ผมก็ ผมก็พิมพ์อะ ด้วย ด้วยความที่เราก็ไม่มีแชทนะ แล้วผมไม่กล้าไปพูดกับเขา ไอ้คือสภาพเขาตอนนั้นคือ คือเพื่อนเขามุงอยู่แล้วเขาก็ทำเหมือนจะร้องไห้ น่าจะ น่าจะร้องไห้เลยแหละ ไอ้เหี้ยแล้วกูจะไปพูดยังไง กูเป็นเด็กอะ ไอ้เหี้ยแล้วกูทำ ไอ้เหี้ยคน คนรักร้องไห้ กูต้องทำไงวะ ก็พิมพ์ไปบอกเขาว่า เออ มา พิมพ์ไปบอกเขาว่า ถ้าจำไม่ผิดนะ เออ ลองมาหาเราหน่อยดิ มาหาเราข้างๆ คืออยู่ข้างๆอะ และจำได้เลยว่า ผมจำไม่ได้ผมเฉลยเขาหรือยังนะว่าผมแกล้ง จำไม่ได้ว่ะ น่าจะยังไม่ได้บอกนะ เออ น่าจะตอนนั้นยังไม่ได้บอกเลยวันนั้นคือไม่ได้บอกว่าแกล้งนะ ก็จากนั้นพอพิมพ์มาบอกเขาว่าผมมาเจอเขาแล้วบอกว่าอะไรสักอย่างเนี่ย แล้วอยู่ดีเขาก็มา อ่า มา น่าจะ น่าจะมาตีผมแล้วเขาก็เดินกลับไปนะฮะ ไม่ใช่ตบหน้านะตีอ่ะ ตี ตีเหมือนตีไหล่เงี้ย ตีแรงๆเลย แล้วจากนั้นผมก็ไม่ได้คุยอะไร แล้วก็วิ่งไปกลับ วิ่งไปขึ้นรถ ที่อีกฝั่งนึงเลย คืออีกฟากนึง แล้วก็จากนั้นผมก็พิมพ์แชทไปบอกเขาว่า อย่าทำ อย่าทำแบบนี้ได้ป่ะ ไม่ชอบ ไอ้เหี้ยเป็นไง คือกูแม่งโคตรเหี้ย เป็น เป็นความรักที่ส้นตีนมาก คือในช่วงนั้น ในตอนนั้นคือเป็น กูแม่งโคตรเหี้ยเลยอ่ะ คือย้อนกลับคิดกูโอ้โห กูทำไปได้ไงวะ คือเหมือนตัวเองไม่รู้สึกผิดอ่ะ เออ ประมาณนั้น แล้วก็ มี จากนั้นก็พอถึงบ้านใช่ไหม มันก็รู้สึกว่า ไม่แน่ใจว่ามีคนพิมพ์แชทมาหาผมหรือเปล่านะ เหมือนจะเป็นเพื่อนผมคนนั้นน่ะ ก็มาบอกว่า เฮ้ย ตอนที่มึงกลับไปอ่ะ ผู้หญิงคนนั้นอ่ะ เขาวิ่งตามมึงไปนะเว้ย ซึ่งผมก็ไม่รู้ไงว่าเขาวิ่งตามผมอ่ะ คือผมก็ตั้งหน้าตั้งตาวิ่ง เพราะผมต้องรีบกลับบ้านไง เออ ต้องรีบขึ้น ขึ้นรถแล้วก็กลับบ้านไง แล้วก็จากนั้นก็มีคนมาบอกว่าเพื่อน เพื่อนผมที่เดินไปกับผมน่ะ ตอนที่เดินไปซื้อของอ่ะ ก็มาบอกผมว่า เฮ้ย ตอนที่มึงวิ่งไปอ่ะ เขาวิ่งตามมึงไปนะ มึงไม่รู้หรอ เชี่ยเป็นไง ไอ้สัตว์บอกเลยว่าเป็น โอ้โห จากนั้นก็ เรื่องราวที่เหลือผมก็จำไม่ได้ อันนี้คือเรื่องราวที่ผมจำได้ดีสัสๆ เพราะว่าไม่มีเรื่องอะไรที่โคตรชั่ว จากนั้นก็รู้สึกว่าจะกลับมาคืนดีกันเนาะ แล้วก็ พอจบป หก ขึ้นม หนึ่ง มาเนี่ยก็ได้คุยกันอยู่มะ แล้วก็เกิดการแยกย้ายกันเนาะ ก็ตั้งแต่ม หนึ่งตอนซัมเมอร์ก็แยกย้ายกันไปเนาะ ก็ รู้สึกว่าตอนนั้นน่าจะเป็นการไม่ ไม่มีใครอกหักนะครับ น่าจะเป็นไม่ใช้คำ ไม่ใช้คำว่า ผมขอไม่ใช้คำว่าอกหัก เพราะมันเลิกกันด้วยดีอะ คือแบบว่าผมเลิกกับเขาด้วยเหตุผลแค่ว่า เฮ้ย เรายังเด็กเกินไปอะ คือ คือเรายังเด็กเกินไปแค่นี้เองอะ แล้วก็เลิกกันไปเนาะ แล้วก็ผม ทนไม่ได้ ตอนนั้นคือทนไม่ไหว ไอ้เหี้ย คือเราคิดถึงเขามากเลยอะ คือตอนนั้นก็ผ่านไปเป็นหลายสัปดาห์หลายเป็นเดือนแล้วมั้ง แล้วก็ เอ่อ จากนั้นผมก็ทักไปหาเขาว่า เฮ้ย เออ เรา เรา เรากลับมาเป็นแฟนกันได้ไหมอะ คือเราคิดถึงเธออะ อย่างเงี้ย แล้วเขาก็ตอบมาว่า อืม เขาก็รู้แหละว่าที่ผมพิมพ์ไปก่อน คือผมชอบพิมพ์ เวลาผมจะบอกรักหรือว่าพิมพ์ชอบเนี่ย ผมจะบอก ผมจะชอบพิมพ์ เออ คือ เออ เนี่ย ใครเป็นบ้าง ผมเป็น <chuckles> อันนั้น แล้วก็พิมพ์ไป แล้วก็เขาบอกว่า เออ ว่าแล้วต้องพูดอย่างนี้จริงด้วย แล้วเขาบอกมาสักประโยคนึงผมจำไม่ได้ละ คือ เป็นการปฏิเสธมากกว่าเนาะ เป็นการว่า เออ คือว่าเราว่าเรา เราชอบอยู่คนเดียว เรารู้สึกว่าอยู่คนเดียวสนุก ถ้าจำไม่ผิดนะ จำไม่ได้เหมือนกันว่ะ เหี้ยนานละ เออ จากนั้นผมก็รู้สึกว่า อ๋อ โอเค โอเค ขอโทษแล้วกัน งั้นเราก็เป็นเพื่อนกันแล้วกันเนาะ แล้วก็จากนั้นก็ไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆจนผ่านมาวันมมอะไรวะมหนึ่งปลายๆหรือมสองต้นๆนั่นแหละเขาเออน่าจะมหนึ่งปลายๆเขาตอนนั้นผม on ตอนนั้นผมตัดขาดจากอ่า Steam ไปเลยนะตัดขาดจาก Steam ไปแล้วก็ Steam คือแอปเล่นเกมเนาะตั้งแต่จบตั้งแต่ขึ้นมหนึ่งมาผมก็ไม่ได้แตะ Steam เลยเพราะตอนนั้นคอมผมกากนะมันไม่เหมือนตอนนี้เนาะผมก็ไม่ค่อยมีผมก็ไม่รู้ว่าตัวเองจะเล่นทำไมเออก็ก็กลับไป on ใช่ไหมแล้วเขาก็คุยกับเนี่ยเขาก็ทักมาแต่แต่ตอนนี้เราเป็นเพื่อนกันแล้วไงว่าก็ก็บอกว่าทักมาว่าเฮ้ยว่างเปล่ามาคุยเป็นเพื่อนหน่อยดิเห็น on Steam อยู่อะเออไม่คุยกันนานเรามามาพิมพ์คุยกันเออจากนั้นผมก็คุยกับเขาไปเนาะแต่ว่าในการคุยตอนนั้นน่ะคือมันเป็นแชตที่เป็นการย้อนอดีตเว้ยเป็นการย้อนอดีตที่ผมกับเขาเนี่ยมาเล่าเรื่องกันว่าเฮ้ยในช่วงอดีตเราแม่งเคยทำอะไรกันบ้างวะเราขอโทษนะที่เราเคยทำกับเธออย่างนั้นน่ะนี่ก็พูดอย่างงี้จริงๆเลยเป็นพูดแบบมีความเป็นผู้ใหญ่นิดหนึ่งเนาะก็พูดไปเรื่อยๆแล้วก็มันเกิดแล้วก็ในช่วงเวลานั้นน่ะผมก็เพิ่งคิดนึกได้นะว่าผมเคยสัญญากับเขาไว้ว่าเราอะจะรักเธอตลอดไปแล้วก็คนเดียวด้วยนะคือนี้เป็นการสัญญาตอนเด็กแล้วผมก็มาซึ่งสัญญานั้นน่ะผมเป็นคนที่ไอ้เหี้ยถ้าสัญญากับใครไปแล้วมันรู้สึกว่าถ้าสมมุติเราทไม่ไม่ไม่ได้ทำจริงๆมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะก็เลยมาขอเขาว่าเฮ้ยสัญญานั้นน่ะที่เราเคยสัญญาว่าจะรักเธอไปตลอดกาลอย่างเงี้ยเราขอตัดขาดจากมันได้เปล่าเขาบอกว่าเออได้ดิสัญมันก็แค่ช่วงวัยเด็กที่ Puppy Love อะเนาะคือคือในช่วงที่เราตอนช่วงที่ผมนั้นก็เป็นอย่างนั้นน่ะคือเราก็ไม่ได้คิดอะไรหรอกเราก็พิมพ์ไปด้วยภาษาที่เรียกว่าความรักแรกที่มันเป็นประสบการณ์ที่เราอาจจะใช้ประสบการณ์จากในหนังที่เราเคยดูมาเพื่อมาแล้วก็มาใช้กับในชีวิตจริงคือรักเธอตลอดกาลนะซึ่งในชีวิตจริงมันก็คงเป็นไปไม่ได้อะเนาะอืมผมก็จากนั้นก็ผ่านมาเรื่อยๆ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 ก็ไม่มีอะไรแล้วก็นั่นก็เป็นวันสุดท้ายที่ผมได้คุยแชตกับเขาเนาะก็จากจากนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะอืมก็เป็นไงบ้างครับก็นี่เป็นประสบการณ์เล็กๆน้อยๆที่ผมได้มาแชร์กันเนาะเออก็ประมาณนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับหรือว่าทุกๆคนพี่ๆน้องๆอ่าให้ไปประสบการณ์ความรักแล้วก็ไปประสบการณ์ตัวเองว่าสิ่งที่ไม่ควรทำก็คือผมว่าการแกล้งบอกเลิกเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่ว่าไม่ว่ามันจะจริงจังหรือไม่จริงจังมันก็รู้สึกว่ามันไม่ควรนะครับการทำร้ายจิตใจใครสักคนน่ะคือเราอาจจะไม่รู้สึกไงแต่ว่าพอตัวเองได้รู้สึกว่าเออโดนบอกเลิกมันก็รู้สึกแปลกๆเหมือนกันนะเออประมาณนี้ก็แกล้งกันก็แกล้งเอาพอดีนะไม่ใช่แบบว่าแต่คำว่าเลิกกันเนี่ยไม่ควรเลยอะไม่ควรเอามาใช้เลยนะย้ำไม่ควรเอามาใช้ดีกว่าเออเออนอกจากแบบเราทำคอนเทนต์เล่นๆอย่างเงี้ยเออผมว่ามันก็สนุกๆเฮฮานะแต่เราต้องเฉลยนะครับเออประมาณนี้ก็ อืม <tsk> ชีวิตรักก็มันก็ผ่านมาแค่นี้แหละ ซึ่งบอกเลยว่าขอโม้นิดนึงนะ แต่ก่อนอะ ตอน ตอนที่ผมมีความรักเลยนะ คือผมอะ พอมีความรักปุ๊บ คือเราโฟกัสกับเรื่องความรักไง เรารู้เรื่องความรักเยอะ เชื่อไหมผมสามารถช่วยเพื่อน ผมช่วยเพื่อนคนหนึ่งอะ จีบผู้หญิงคนหนึ่งติดได้แบบ โดยใช้คำพูด โดยใช้คำพูด โดยใช้สิ่งที่ผมพิมพ์ไปให้เขาอะ แล้วเขาก็ส่งไปให้ผู้หญิงที่เขาชอบ มันขอว่า เฮ้ย อยากจีบผู้หญิงคนเนี้ย ช่วยหน่อยดิ ผมก็พิมพ์ประโยคนึงไป ประโยคที่มันหวานมาก หวานมากๆด้วย แล้วก็พิมพ์ไปให้เขา แล้วเขาบอกว่า เออ ลองไปส่งให้ดู ก็ส่งปุ๊บ ก็คุยกัน มันก็คุยกัน แล้วก็ เฮ้ย ไอ้เหี้ยได้ผลว่ะ เป็นไง คือตอนนั้นผมสามารถช่วยคนจีบได้ คือผมสามารถประโยคได้สดๆเลยว่า อ๋อ อยากจีบคนนี้ใช่ป่ะ เออ เดี๋ยวกูลองพิมพ์ให้ เออ มึง แล้วพอพิมพ์เสร็จ กูส่งให้มึง มึงก็ลองส่งให้ผู้หญิงคนนั้นดู เนี่ยผมเป็นอย่างนี้จริงๆ วงจรชีวิตในความรักของผม ผมสามารถทำแบบนี้ได้นะครับ ในแต่ก่อนนะ ซึ่งตอนนี้ความคิดอะไร ทัศนคติอะไรของผมก็โตขึ้นเนาะ ผมรู้สึกว่าตัวเองเข้าใจในความรักมากขึ้นนะครับ แต่ว่ามันคง ผมว่าตอนนี้อาจจะมีบางคนที่ตั้งคำถามว่า เฮ้ย มึงจำเรื่องแฟนเก่าได้ขนาดนี้ มึง มึงยังมีใจให้เขาอยู่หรือเปล่า ซึ่งผมบอกเลยว่าผม move on ได้นานแล้วนะ ตั้งแต่มสองนะ ซึ่งตอนนี้ผมอยู่ม.ปลายแล้วเนาะ เออ ผม move on ได้ตั้งแต่มสองแล้วเนาะ ซึ่งต้องบอกเลยว่าไม่ว่าผมแม่งจะผ่านไปกี่ปี ผมก็ยังจำเขาได้อยู่ดี ผมยังจำเรื่องราวนี้ได้อยู่ดี ซึ่งก็อยากจะฝากไปถึงทุกคนนะว่า ถ้าตัวเองรู้สึกว่าลืมแฟนเก่าไม่ได้ หรือว่ามีคนบังคับให้เราลืมว่า เฮ้ย ทำไมมึงไม่ลืมแฟนเก่า มึง ถ้ามึงไม่ลืมแฟนเก่าจริงๆ มึงจะ มึง แล้วมึงเมื่อไหร่มึงจะได้ไปกับคนใหม่อ่ะ ผมบอกเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระนะครับ ไร้สาระจริงๆ ว่าไม่ว่ามันจะผ่านไปหลายปีแค่ไหน ยังไงเราก็ยังจำคนที่เราเคยใช้คำว่าคู่รักได้เสมอนะ จริงๆ พูดตรงๆเลย ไม่ต้องพยายามลืมมันนะ ปล่อยมันไป คือมันอาจจะถ้าสมมติเราไม่คิดถึงเขาจริงๆอ่ะ ไม่ใช่แบบว่าสมมติว่าแฟนเราชื่อว่ามินอะ แฟนเราชื่อมินอะ สมมติ ถ้ามึงคงไม่แบบว่า ไอ้เชี่ย วันนี้กูจะลืมมินให้ได้เลย เชี่ย กู กูต้องลืมคนนี้ได้ มินเนี่ย วันนี้แหละ กูจะไม่คิดถึงมึงอีก มิน มึงพูดวันหนึ่งมึงพูดชื่อเขาสามครั้งอะ ไอ้เหี้ย มึงคงลืมอะ ไอ้สัตว์ เออ เพราะฉะนั้นไม่ต้องตั้งใจให้มันลืมมากครับผม ปล่อยมันไป เออ ปล่อยมันไปเลย แต่มันจะมี ถ้าสมมติเราปล่อยไปได้สักพักเนี่ย มันจะลืมจริงๆนะ แต่ว่ามันจะมีช่วงเวลาช่วงเวลานึงที่มันจะกลับมาหาเราอะ กลับมาอยู่ดี อยู่ดี มึงอยู่นั่งอยู่เฉยๆอย่างเงี้ย อยู่ดีมึงก็คิดถึงเขาอะ จริงๆ เรื่อง เรื่องแค่นี้บอกเลยว่า มันไม่ใช่เรื่องแปลกอะ จริงๆ มัน มันเป็นความทรงจำนะ ซึ่งก็ไม่ต้องพยายามลืมมัน ลองจำจำมันดู เออ แล้วก็เก็บมาเป็นประสบการณ์ชีวิตเนาะ เออ มันจะช่วยทุกคนนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็น อ่า วิทยาทานให้ทุกคนนะ ใช้ชีวิตคู่ได้อย่างมีความสุขนะครับ ก็อย่าทำอะไรที่มันไม่ดีแบบผมนะฮะ ตอนนั้นผมก็ค่อนข้างชั่วเลยครับ แต่ผมคิดว่า อ่ ในตอนนี้ ผมก็ยังไม่ค่อยอะไรกับความรักเท่าไหร่นะไม่ได้คิดอะไรกับมันมากไม่ได้ชอบใครไม่ได้ชอบไม่ได้อยากรักใครผมรู้สึกว่า รู้สึกว่าสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำอยู่ตอนนี้ก็เลย ไม่อยากมีแฟนเลยอืม แล้วก็ประมาณนี้เนาะ ก็ ถ้าใครรู้สึกว่า คลิปนี้มีประโยชน์ก็ลองแชร์ให้เพื่อนๆดูนะครับหรือว่าฝากกดไลค์หรือว่าคอมเมนต์ประสบการณ์ชีวิตของตัวเองมาให้ฟังได้นะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเนาะดีนะอืมประมาณนี้ คลิปยาวเกินไปแล้วก็ประสบการณ์ชีวิตจริงๆผมผมผมว่าชีวิตของผมในความรักเนี่ยมันเขียนเป็นนิยายได้เลยนะเว้ยเพราะว่าอันนี้แค่บางๆนะเว้ย เออถ้าสมมติผมย้อนไปดูในในแชทเนี่ยโอ้โหไอ้เหี้ยแม่งเขียนนิยายได้เลยโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ <laughs> ยาวเกินไปแล้วก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้เพื่อนๆเล็กๆน้อยๆนะครับโอเคสำหรับคลิปนี้ก็ต้องจากลาไปแล้วผมบ๊ายบายผม see you bro วันนี้ก็มาแบบมีความรู้นิดนึงเนาะครับผมขอบคุณมากนะเจอกัน